ใจนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ที่จะจบไปนะครับ ตลอดระยะเวลา1 ปีการศึกษาที่พวกหนูๆได้อยู่ชั้นป .6 เนี่ย ได้สร้างความภาคภูมิใจได้สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียน มาโดยตลอดนะครับไม่มีเรื่องไหนที่ พวกเราทำให้โรงเรียน น่าหนักใจนะครับช่วยเหลือโรงเรียนมาโดยตลอดสิ่งเหล่านี้ผอ.เชื่อว่า มันจะเป็นแรงเป็นบุญกุศลที่จะส่งให้พวกหนูๆเนี่ย ได้ประสบความสำเร็จในอนาคต นะครับและผอ.ก็เชื่อว่า กำลังใจที่คุณครูได้มอบให้พวกเราทุกคนเนี่ย จะเป็นแรงส่งเสริมให้พวกเรา ได้เห็นตัวอย่างได้เห็นอนาคต ที่พวกเราจะไปสู้ในอนาคตต่อไปในระดับมัธยมหรืออุดมศึกษาก็ตามนะ สุดท้ายอย่าลืม โรงเรียนวัดอุทการามคือโรงเรียนที่พวกเราเรียนระดับอนุบาลระดับประถม เวลาพวกเราประสบความสำเร็จ ในอนาคตก็ตาม ขอให้นึกถึงโรงเรียนนี้ ขอให้กลับมาพัฒนาโรงเรียนนี้ต่อไป นะครับเหมือนที่รุ่นพี่ๆเราได้ทำไว้ พี่เขาจบไปเขาก็ยังนึกถึงพวกเราอยู่พวกเราก็เช่นเดียวกันจบไปแล้วก็จงนึกถึงโรงเรียนเรากลับมาพัฒนาโรงเรียนเรานะครับขอให้ช่วยกันสร้างสรรค์โรงเรียนเราให้เจริญก้าวหน้าต่อไปนะครับขอฝากไว้แล้วก็ ขอให้พบเจอแต่กัลยาณมิตรที่ดีได้พบเจอกับความสุขในทุกๆวันนะครับขอให้ ประสบความสำเร็จในชีวิตขอบคุณครับขอบคุณ